Redmi สิบ นะคะ Smartphone รุ่นนี้เปิดราคาออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะรุ่นนี้นะคะเป็น Smartphone รุ่นแรกของโลกที่เปิดตัวออกมาด้วยชิปเซ็ต Helio จี แปดสิบแปด นะคะ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลักที่มีความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลด้วย จะเป็นยังไงบ้างไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ Redmi สิบ นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเปิดราคาออกมาได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็โดยรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งาน การออกแบบดีไซน์นะคะ แอมก็ถือว่าเครื่องนี้ทำได้ดีตอบโจทย์กับการใช้งานในปัจจุบันถือว่าครบถ้วนดีนะคะ อย่างในเรื่องของการดีไซน์เอง รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากๆนะคะ ให้จอมาแบบจัดเต็มอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วทำให้เครื่องนี้เนี่ยมีพื้นที่การใช้งานบริเวณหน้าจอที่เยอะมากๆ ส่วนตัวคิดว่าหน้าจอใหญ่กำลังดีนะคะ แล้วก็ขอบด้านข้างก็ไม่ได้หนามากจนเกินไปด้วย เครื่องนี้นะคะมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus หน้าจอเขาจะใช้หน้าจอเป็นแบบ Dot Display นะคะ ก็คือจะมีกล้องอยู่ที่ตรงกลางหน้าจอตรงนี้ แต่ว่าจะไม่มีหยดน้ำมารบกวนสายตา ฉะนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นหน้าจอเต็มๆ โดยที่ไม่มีตัวกล้องที่เป็นหยดน้ำมารบกวนสายตาขณะที่เรากำลังใช้งานนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ หน้าจอรุ่นนี้เนี่ยลื่นด้วยตามสไตล์ของโทรศัพท์ในปัจจุบันเลยก็คือมี refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะคะ เราสามารถ custom refresh rate ได้ตามที่เราต้องการเลย ก็คือเขามีให้ปรับในตัวเครื่องนะคะ มีอยู่ที่ระดับ หกสิบ เฮิรตซ์แล้วก็ เก้าสิบ เฮิรตซ์ รวมทั้งหน้าจอตัวนี้นะคะยังเป็นแบบ Adaptive Sync ด้วย ก็คือเขาจะ custom ให้เหมาะสมกับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้งาน ว่าควรจะใช้หน้าจออยู่ที่ refresh rate เท่าไหร่นะคะ เพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเรามากที่สุดนั่นเอง โดยรวมในเรื่องของการใช้งานหน้าจอนะคะ การทัช การสัมผัส การใช้งานแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียถ่ายฟีดต่างๆ ส่วนตัวแอมคิดว่าเขาทำได้ลื่นดีนะคะ ตามมือเป็นอย่างดี ไม่มีปัญหาในเรื่องของการทัชค้าง หรือว่าทัชไม่ตามมือ หรือว่าทัชแล้วค้างขณะที่เราใช้งาน ทีนี้มาดูที่สีสันของหน้าจอนะคะ ส่วนตัวแอมทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกต เพราะว่าแอมคิดว่าหน้าจอของตัวนี้สีสันไม่ได้ฉูดฉาดเท่าไหร่ แต่ว่าตอนที่เราใช้งานเราสามารถปรับตั้งค่าให้มันดูฉูดฉาดมากขึ้นได้ อย่างตอนนี้ที่แอมลองใช้งานนะคะ แอมปรับหน้าจอให้อยู่ในโทนสีที่มีความสดใสมากขึ้น ซึ่งปรับได้เลยในส่วนของการตั้งค่านะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าสีสันของหน้าจอเนี่ยก็จะดูสดใสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครที่ชอบจอที่มีสีสันสดใส อาจจะใช้วิธีเดียวกับแอมในการปรับตั้งค่ารูปแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอมชอบในเรื่องของหน้าจอของเครื่องนี้นะคะ ก็คือเครื่องนี้เขาจะมีโหมดแสงแดดอยู่ด้วยนะคะ โหมดแสงแดดตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญเวลาที่เรานำ Smartphone เครื่องนี้ไปใช้งานกลางแจ้ง เวลาที่มีแสงเยอะๆ ตัว Smartphone เครื่องนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดโหมดแสงแดดเอาไว้นะคะ ตัวเครื่องจะทำการปรับความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสมกับแสงสว่างบริเวณรอบข้างนะคะทำให้เราไม่ต้องปรับหน้าจอเองนะ เขาจะปรับให้เราให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราตามสภาวะแสงในที่ที่เราอยู่เลยแล้วก็ถ้าใครนะคะที่ชอบอ่านการ์ตูนบนโทรศัพท์มือถือหรือว่าอ่านซีรีส์บนเว็บตูนนะคะ เครื่องนี้ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นโหมดการอ่านได้ด้วยนะ โหมดการอ่านตรงนี้นะคะ เราจะปรับได้สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือปรับสีหน้าจอให้มันเหมาะสมกับการอ่าน คือหน้าจอจะมีสีที่เหลืองขึ้น ดูนวลตา ดูสบายตาเหมาะกับการอ่านมากขึ้น อย่างที่สองนะคะ เราสามารถปรับ texture ของหน้าจอให้มันเหมือนกระดาษมากยิ่งขึ้นนะคะคือเราสามารถเข้าไปปรับตั้งค่าได้เลยนะคะ อยู่ที่คำว่ากระดาษ ตรงนี้พอกดเปิดใช้งานนะคะ หน้าจอของเราจะมีลักษณะเป็นเม็ดเกณฑ์ๆคล้ายกับกระดาษ เวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยมันก็จะได้ feeling เหมือนกับการอ่านบนกระดาษมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง
Sound right, boy. Sound.
มาดูที่งานประกอบกันบ้างนะคะ งานประกอบของรุ่นนี้แอมให้คะแนนอยู่ในระดับพื้นฐานทั่วๆไปนะคะ ก็คืองานประกอบเนี่ยทำได้ดีตามช่วงราคาของเขา แล้วก็วัสดุฝาหลังอันนี้ใช้เป็นพลาสติก แต่มีการออกแบบให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อดีของการใช้ฝาหลังที่เป็นพลาสติกเนี่ยโดยรวมของเครื่องนี้ที่ทำออกมาได้ที่แอมเห็นอย่างชัดเจนก็คือเป็นเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักของเครื่องนี้เบามากนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ถืออยู่ในมือแล้วสบายมือ ค่อนข้างเบา จริงๆมาพร้อมกับแบตเตอรี่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยนะคะ แต่ว่า feeling การใช้งานขณะที่ถืออยู่ในมือเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์เนี่ยยังไม่ได้หมดแค่การออกแบบให้ฝาหลังดูพรีเมียมเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขายังมีการเคลือบนะคะหลากหลายแบบด้วยกัน แล้วก็มีสีสันให้เลือกหลากหลายสีด้วย ก็จะมีสี Carbon Grey นะคะ แล้วก็มีสี Pebble White สองสีนี้จะใช้กันเคลือบที่เป็นการเคลือบแบบด้าน แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ชอบความมันเงา glossy นะคะ รุ่นนี้ก็จะมีอีกสีหนึ่งนะคะ ที่ใช้การเคลือบแบบลักษณะที่เป็นมันเงาชื่อว่าสีซีบูค่ะ มาดูที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จไฟที่เป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็มีลำโพงด้านล่างหนึ่งตัวตรงนี้ สิ่งที่แอมชอบในเครื่องนี้นะคะ ก็คือการให้ลำโพงที่เป็น Dual Speaker มา ก็คือมีลำโพงข้างล่างหนึ่งตัว แล้วก็มีลำโพงข้างบนหนึ่งตัวด้วย ฉะนั้นถ้าใครนะคะที่เป็นคนที่ชอบดูคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอ ชอบดูซีรีส์อยู่แล้วนะคะ การดูคอนเทนต์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปพร้อมกับการฟังเสียงผ่าน Dual Speaker เนี่ย มันได้ทิศทางของเสียงที่มากกว่าการดูผ่านลำโพงที่เป็นแบบลำโพงตัวเดียว ฉะนั้นนะคะ น่าจะถูกใจในเรื่องของการดูคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอดูซีรีส์มากยิ่งขึ้นรวมทั้งในเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เขารองรับการใช้ Netflix ที่ระดับ แอล วัน ด้วยนะคะ ฉะนั้นสามารถดู Netflix แบบเต็มความละเอียดได้ด้วย แต่ว่าถ้าพูดแล้วก็คงจะไม่เห็นภาพใช่ไหมคะว่าเวลาดูแล้วจริงๆแล้วมันฟินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพแล้วก็ฟังเสียงจากเครื่องนี้เลยค่ะว่าภาพและเสียงที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เครื่องนี้นะคะเขามาพร้อมกับ MIUI ในเวอร์ชัน สิบสองจุดห้า รันบน Android สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ ยู ไอ เขานิดนึง แอมว่าหน้าตา ยู ไอ ของเขาค่อนข้างคลีนแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะคะ ไอคอนก็ใหญ่นะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆ แล้วก็ในเรื่องของพวกตัวอักษรต่างๆ เราก็สามารถปรับได้อยู่แล้วนะคะ ให้มีขนาดเล็กใหญ่ตามความเหมาะสมกับการใช้งานของเรา ตอนที่แอมใช้งานนะคะ อันนี้คือหน้าจอที่แอมใช้งานปกตินะ แอมเลือกปรับหน้าจอเป็นแบบโหมดที่เป็นคลาสสิก เพราะแอมชอบหน้าตาของ ยู ไอ ที่เป็นลักษณะแบบนี้มากกว่า แต่ว่าเราก็สามารถเลือกปรับหน้าจอเป็นแบบ App Drawer ได้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่ปกติชอบแบบหน้าจอที่เป็น App Drawer อยู่แล้ว เราก็สามารถ custom ในส่วนของการ setting หรือว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เราเปิดเครื่องมาเนี่ย เขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ก็สามารถตั้งค่าตั้งแต่ในส่วนนั้นได้เลยอุปกรณ์ภายในตัวกล่องนะคะ ส่วนตัวก็คิดว่าให้มาค่อนข้างครบนะคะ ขาดอย่างเดียวก็คือไม่มีหูฟังมาให้นะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C มาให้เรียบร้อย แล้วก็อะแดปเตอร์นะคะ ไม่ได้มีการตัดออกแต่อย่างใด ยังมีอะแดปเตอร์มาให้เราใช้งานนะคะ พร้อมใช้งานได้ทันที รวมทั้งรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีเคสแถมมาให้ด้วยเป็นเคสที่เป็นลักษณะพลาสติกใสๆนั่นเอง
It sound right, boy.
ทีนี้มาพูดถึงแอปพลิเคชันพื้นฐานทั่วๆไปที่ไม่ได้กินสเปคหนักมากนะคะ อย่างพวกแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดีย Facebook ไอ จี ไลน์ TikTok นะคะ หรือแอปพลิเคชันช้อปปิ้งต่างๆ Lazada Shopee นะคะ คือรันบนเครื่องนี้ได้อย่างไม่มีปัญหา แล้วก็ไม่มีในเรื่องของการกระตุกด้วยนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แอมรู้สึกว่าใช้แล้วประทับใจในการใช้แอปพลิเคชันพื้นฐานเหล่านี้นะคะ ก็คือการใช้งาน Facebook Story แล้วก็ ไอ จี Story บนเครื่องนี้นะคะ คือทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะ skin tone ดี ผิวบริเวณใบหน้าทำได้ดีนะคะ อันนี้สามารถเอาไปใช้ถ่ายผ่านกล้องสดได้เลยในการใช้งาน ไอ จี Story แล้วก็ Facebook Story ค่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัวกล้องกันบ้างนะคะ กล้องหลังจัดเต็มมากให้มา สี่ ตัวด้วยกันนะคะ โดยมาพร้อมกับเลนส์หลักนะคะ ความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ก็เลยทำให้โหมดการใช้งานของเครื่องนี้เขาจะมีโหมดพิเศษที่แยกออกมาที่เป็นโหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายได้เต็มความละเอียดที่เป็น เอช ดี เลยนะคะ จัดเต็มมากๆ แล้วก็จะมีกล้องตัวอื่นๆนะคะ ก็คือครบทุกช่วงเลนส์ทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากๆ อย่างเช่นกล้อง Ultra Wide ก็มีมาให้นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้อง Depth Sensor มีมาให้ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล กล้อง macro ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าตัวนี้นะคะ ความละเอียดไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ กล้องหน้าของเขาความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโหมดการใช้งาน แอมขอเริ่มในส่วนของตัวกล้องหลังก่อนว่า ตอนที่ไปลองใช้งานตัวกล้องมาแล้วเป็นยังไงบ้างการใช้งานตัวกล้องของเครื่องนี้ในส่วนของตัวกล้องหลังนะคะ ต้องบอกว่าลูกเล่นนะคะของในส่วนของตัวกล้องเนี่ยไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าถามว่าโดยรวมในเรื่องของการใช้งานครบถ้วนทุกอย่างที่ปกติเราจะได้ใช้ แค่พวกฟีเจอร์แปลกๆเนี่ยจะไม่มีมาให้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่แอมชอบในเครื่องนี้นะคะก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพที่เป็นภาพ เอช ดี อาร์ เครื่องนี้ทำได้ดีแบบสุดๆ แบบเกินกว่าที่แอมคาดหวังเอาไว้นะคะ การเก็บพวก detail ท้องฟ้า การถ่ายย้อนแสงทำได้ดีมาก ยิ่งถ้าเป็นในสภาวะที่เป็นแบบแสงดีๆหน่อยนะคะ ไม่ได้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก แสงแบบแสงปกติ แสงธรรมชาติจะยิ่งถ่ายได้สวยแบบสุดๆ skin tone ของเครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง แอมมองว่าเขาเก็บสีเขียวได้ค่อนข้างดีนะคะ จัดการแสงได้ค่อนข้างดีในส่วนของตัวกล้องหลัง แต่ว่าจะมีนิดนึงนะคะที่แอมทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกต เวลาเขาถ่ายบุคคลเนี่ยหน้าของคนเนี่ยมันจะไม่ได้มีการแต่งเติมสีสันบริเวณใบหน้ามากนัก จะเน้นในเรื่องของความเนียนซะมากกว่า ก็เลยทำให้หน้าเนี่ยดูซีดไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครจะถ่ายรูปด้วยกล้องนี้นิดเดียวเลย แอมให้ทริคเอาไว้นะคะ แค่ทาสีปากเพิ่มนิดเดียวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปด้วยกล้องหลังของเครื่องนี้ก็คือออกมาสวยจบเลย เพราะว่าเดิมทีตัวกล้องเนี่ยเก็บสีเขียว เก็บท้องฟ้า เก็บวิวต่างๆ ได้สวยอยู่แล้ว แล้วผิวเขาก็ทำได้เนียนอยู่แล้วด้วย มาที่โหมดบุคคลนะคะ โหมดบุคคลของเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ การถ่ายภาพบุคคลในเครื่องนี้นะคะ จริงๆต้องบอกว่าปรับอะไรได้ไม่เยอะมาก จะปรับได้อย่างเดียวก็คือปรับในเรื่องของความชัดความเบลอ เพิ่มลดความมากน้อยนะคะ อันนี้สามารถปรับได้ แต่ว่าแอมต้องบอกเลยว่าตอนที่แอมลองใช้งานในโหมดบุคคลเนี่ย แอมไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเลยค่ะทุกคน แอมใช้ค่าแรกที่เขาเซตไว้ให้ตั้งแต่แรก แล้วก็ลองถ่ายออกมาเลย ปรากฏว่ารูปที่ได้ออกมา แอมมองว่าเขาทำในเรื่องของภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ค่อนข้างดีกว่าที่แอมคิดไว้เช่นเดียวกัน คือการเบลอเนี่ยมันไม่ได้ดูหลอกสายตานะคะ เบลอได้เนียนดีมาก แอมว่าเขาทำได้ดีในส่วนนี้เลยทีเดียว แล้วก็กล้องในโหมดปกติอะค่ะ เราสามารถถ่ายได้หลากหลายระยะด้วยกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นระยะที่เป็น Ultra Wide ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ รวมทั้งซูมได้สูงสุดนะคะ ใกล้สุดอยู่ที่ระยะ สิบ เอ็กซ์ ส่วนตัวถ้าให้แอมแนะนำนะคะ จากที่แอมลองใช้เนี่ย แอมว่าในเรื่องของการถ่ายภาพ wide ภาพปกติ อันนี้ไม่ต้อง concern อะไรนะคะ ถ่ายได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากๆ แต่ทีนี้ในเรื่องของกล้องซูมนะคะ แอมมองว่าการใช้งานกล้องซูมในเครื่องนี้ แอมแนะนำให้ใช้อยู่ที่ระยะ สอง เอ็กซ์ และ สี่ เอ็กซ์ พอ เพราะว่าการซูมในระยะเข้าไปถึง สิบ เอ็กซ์ จากเครื่องนี้นะคะ มันทำให้ภาพเนี่ยดูแตกแล้วก็ดูเป็นวุ้นนะคะ ถ้าใครอยากจะใช้กล้องซูม แนะนำว่าอยู่ที่ระยะประมาณไม่เกิน สี่ เอ็กซ์ เนี่ยจะถ่ายได้กำลังดีมากที่สุด โหมดต่อมานะคะจะเป็นโหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซล อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าทำให้เราสามารถถ่ายภาพเต็มความละเอียดแบบ ห้าสิบ ล้านตามที่กล้องเนี่ยให้มาได้เลยนะคะ คือในโหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ยตอนที่ลองถ่ายต้องบอกว่าภาพที่ออกมามันมีความแตกต่างอย่างชัดเจน ถ้าเกิดว่าเราทำการซูมดูนะคะ ภาพที่ถ่ายด้วยโหมด ห้าสิบ ล้านเนี่ยเราจะซูมดูรายละเอียดได้เยอะมากๆเลยนะคะ คือจะเห็น detail ได้มากกว่าการถ่ายรูปในโหมดปกติ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากได้รูปที่เก็บความละเอียดได้เยอะขึ้น ดูเห็น detail ได้ดีมากขึ้น แอมก็แนะนำว่าให้ลองใช้งานในโหมด ห้าสิบ ล้านดูนะคะ จะเก็บ detail ต่างๆได้ดีมากขึ้น เห็นอย่างชัดเจนเลยแล้วก็โหมด macro ในเครื่องนี้นะคะ ถึงแม้ว่าถ่ายออกมาแล้วสีสันจะไม่ได้ฉูดฉาดมาก แต่ว่าในเรื่องของการเก็บ detail ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ถ่ายได้ในระยะที่ใกล้มากๆ ทำให้เห็น detail ของของชิ้นเล็กๆ หรือว่าถ่ายวัตถุใกล้ๆ เห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นมาที่กล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ กล้องหน้าเนี่ยก็ไม่ได้มีลูกเล่นแบบเยอะมาก แต่ว่าครบเลยต่อการใช้งานนะคะ ก็คือกล้องหน้าปกติของเขาก็จะมีในเรื่องของใบหน้าสวยมาให้เราใช้งาน ซึ่งสามารถปรับตั้งค่าได้หลากหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผิวเนียน หน้าเรียว ตาโตนะคะ เราก็สามารถเซตให้มันเหมาะสมกับใบหน้าของเราได้เลย รวมทั้งตัวกล้องหน้าตัวนี้นะคะ จะมี เอช ดี อาร์ มาให้เราใช้งานด้วยขณะที่เราเซลฟี่นะคะ ในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ โดยรวมนะคะ แอมก็ขอพูดเหมือนกับตัวกล้องหลังเลยก็คือเขาเก็บในเรื่องของผิวที่ดูเนียนได้ค่อนข้างดีประมาณนึง แต่ว่าถ้าเป็นสีสันบนใบหน้าเนี่ยจะดูซีดไปเล็กน้อย ฉะนั้นฟาดเครื่องสำอางไปเลยค่ะ รับรองว่าเซลฟี่ออกมาได้สวยแน่นอน รวมทั้งในหมวดบุคคลนะคะ ตัวนี้ก็ทำภาพหน้าชัดหลังเบลอได้อย่างน่าประทับใจเช่นเดียวกันนะคะ ทำภาพหน้าชัดหลังเบลอในหมวดบุคคลได้ดี แล้วก็พวกฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยในหมวดบุคคลก็จะไม่มีมาให้เช่นเดียวกัน จะเหมือนกับตัวกล้องหลังเลย แต่ว่าเราสามารถปรับในเรื่องของความชัดความเบลอได้ว่าอยากให้เบลอมากเบลอน้อยมากแค่ไหนนะคะ ในส่วนของการใช้งานกล้องหน้านะคะ แอมทิ้งข้อสังเกตไว้ให้เล็กน้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนำกล้องหน้าของรุ่นนี้ไปเซลฟี่บริเวณฉากหลังที่เขียวชอุ่มแบบ มากๆ เต็มไปด้วยต้นไม้แบบเยอะสุดๆนะคะ คือกล้องหน้าเนี่ยจะมี white balance เพี้ยนเล็กน้อย เป็นแค่บางรูปไม่ได้เป็นทุกรูป แต่ว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปกติอื่นๆ ที่ฉากหลังไม่ได้เขียวมากจนเกินไป ฉากหลังเป็นสีปกติ อันนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานเลยมาที่ส่วนของวิดีโอกันบ้างนะคะ วิดีโอกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังของเครื่องนี้เนี่ยเขาสามารถถ่ายได้เต็มความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของฟิลเตอร์มาให้ใช้งานด้วย มีความฟุ้งฟริ้งก็คือใบหน้าเนียนสวยมาให้เราใช้งานด้วย แน่นอนว่าถ้าทำการใส่ฟิลเตอร์ ใส่ใบหน้าฟุ้งฟริ้งเข้าไปแล้วนะคะ ความละเอียดของวิดีโอนะคะจะถูก drop ลงมาเหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นวันนี้แอมก็เลยลองถ่ายวิดีโอแบบว่าเป็นเต็มความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมมาให้ทุกคนได้ดูกัน ส่วนตัวแอมคิดว่ากล้องหลังเนี่ยในเรื่องของการจัดการแสงนะคะทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็น่าประทับใจนะคะ ก็คือสามารถถ่ายวิดีโอได้โอเคเลย แล้วก็กล้องหน้าเองนะคะ ก็มี skin tone ที่ค่อนข้างดีผิวหน้าเนียนสวยดีตั้งแต่ยังไม่ใส่ฟิลเตอร์ฟุ้งฟิ้งนะคะ แต่ว่าก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือสีปากสีหน้าจะดูซีดไปเล็กน้อยนะคะ จะไม่ได้ดูเข้มเหมือนกับกล้องที่เน้นในเรื่องของการเซลฟี่รุ่นอื่นๆนะคะทีนี้ไมโครโฟนนะคะ ตอนที่ถ่ายวิดีโอของเครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง เครื่องนี้แอมให้อยู่ในระดับกลางๆ ก็คือเก็บเสียงคนพูดได้ประมาณหนึ่ง เก็บ noise เป็นยังไง เก็บ noise รอบข้างเข้ามาหมดเลยนะคะ ก็คือวิดีโอเนี่ยเก็บทุกอย่างเลย ไม่ได้มีการตัดเสียงรบกวนออกไปแต่อย่างใดนะคะ แนะนำว่าถ้าใช้วิดีโอตัวนี้เหมาะกับอะไร เหมาะกับถ่ายวิดีโอพวก TikTok ก็ได้ หรือว่า ไอ จี Story ที่ไม่อยากถ่ายจากกล้องสดนะคะ ถ่ายจากกล้องตัวนี้แล้วไปอัพลงทีหลัง หรือว่าถ่ายพวก TikTok แล้วไปตัดต่อเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทำบนเครื่องนี้ได้เลย มาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะคะ สเปคของรุ่นนี้จะใช้ชิปเซตเป็น Helio จี แปดสิบแปด นะคะ แล้วก็รุ่นที่แอมได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะคะ ในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันพื้นฐานทั่วไปคือทำได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีการเล่นเกมหรือว่าเปิดแอปพลิเคชันรวมๆกันแล้วเยอะมากๆจริงๆนะคะ แน่นอนว่าสเปคประมาณนี้มันจะมีอาการคอขวดให้ได้เห็นบ้าง ก็จะมีการกระตุกบ้างค้างบ้างเล็กๆน้อยๆ แนะนำว่าให้ปิดแอปพลิเคชันที่เปิดค้างไว้แล้วไม่ได้ใช้ทั้งหมดทิ้งซะ ให้เหลือแค่แอปพลิเคชันจำเป็นที่ใช้เท่านั้นนะคะ ก็จะช่วยให้เราสามารถใช้งานได้ smooth มากขึ้น หรือว่าถ้าใครนะคะที่อยากได้สเปคที่อัพมากขึ้นกว่านี้ ในรุ่นนี้นะคะก็จะมีอีกสเปคหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นสเปคที่เป็น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ด้วยมาดูในส่วนของการเล่นเกมนะคะ วันนี้แอมจะเล่นทั้งหมด สาม เกมด้วยกัน เกมแรกที่แอมจะเล่นนะคะ ก็คือเกม อาร์ โอ วี นะคะ อาร์ โอ วี บนเครื่องนี้ไม่สามารถเปิด frame rate สูงได้นะคะ เวลาที่แอมตั้งค่าขณะเล่นเกมเนี่ย แอมจะปรับภาพ เอช ดี อยู่ที่ระดับสูงมากเลย แล้วก็การแสดงผลนะคะอยู่ที่ระดับสูง โดยรวมนะคะ หลังจากที่ได้ลองเล่นเกม อาร์ โอ วี นะคะ แอมมองว่าบนเครื่องนี้สามารถเล่นได้เลย เพราะว่าหนึ่งเลยคือ frame rate ค่อนข้างเสถียรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมตัวละครต่างๆนะคะ ลื่นไหลในระดับมาตรฐานก็คือลื่นไหลประมาณหนึ่งเล่นเกมได้ สบายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเดินตัวละคร การปล่อย skill ต่างๆ ลื่นมือดี จังหวะการตี monster ต่างๆนะคะ หรือว่าการรวมกลุ่มกับเพื่อนนะคะ จังหวะการ fight การต่อสู้กันนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ ไม่มีปัญหากระตุกหรือว่าการค้างขณะที่เล่นเกม เอาเป็นว่าสำหรับเกม อาร์ วี เนี่ยผ่านเลยสำหรับเครื่องนี้ เกมที่สองนะคะจะเป็นเกม Harvest Farm นะคะ คือแอมเพิ่งเคยมาลองเล่นเกมนี้นะ แต่ว่าเกมนี้ตอนที่แอมลองเล่นนะคะ แอมลองเล่นเป็นโหมดที่เป็น frame rate สูงนะคะ โดยรวมแอมว่าก็ลื่นไหลดีนะคะ การเดินตัวละครต่างๆ คือ smooth มากๆ ไม่มีปัญหากระตุกเลยนะ แล้ว map เขาก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ต้องโหลด map ด้วยขณะที่เราเล่นเกมนะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ ในเรื่องของการเล่นเกม แอมว่าเครื่องนี้ค่อนข้างสอบผ่านมากๆในเรื่องของการเล่นเกมเลย มาที่เกม พับจี นะคะ พับ จี นะคะ เครื่องนี้สามารถปรับตั้งค่านะคะ ภาพกราฟิกเนี่ยจะปรับได้สุดอยู่ที่ระดับ เอช ดี เท่านั้น แล้วก็ frame rate นะคะ ตอนที่เล่นแอมเลือกเป็นระดับสูงนะคะ ตอนที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่มีปัญหาในเรื่องของการกระตุกเช่นเดียวกันนะคะ เล่นได้อย่าง smooth แล้วก็ลื่นไหลเลยนะ การควบคุมตัวละครต่างๆนะคะทำได้ดี จังหวะการยิงนะคะ การหัน การมองต่างๆนะคะ ก็ถือว่าโดยรวมปกติแล้วก็ลื่นไหลเป็นอย่างดี มาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ของเครื่องนี้ อย่างที่แอมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ว่าเขามาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างเยอะมากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยสามารถใช้งานได้เป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวจากที่แอมลองใช้นะคะ หนึ่ง วันเอาอยู่สบายๆ แบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ แอมก็มีเล่นเกมบ้าง เล่นพวกโซเชียลมีเดียตลอดทั้งวันนะคะ ก็คือถือว่าตอบโจทย์การใช้งานตลอดทั้งวันนั่นเอง รวมทั้งในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ เครื่องนี้รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะคะ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่เขาให้มาภายในกล่องเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์ที่ชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ด้วย ซึ่งไม่ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ชาร์จเร็วเพิ่มเติม มีมาให้เรียบร้อยแล้วในกล่องนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ Redmi สิบ เครื่องนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือที่โดยรวมแล้วราคาดีนะคะ สเปคโดยรวมทั่วไปของตัวเครื่องตอบโจทย์การใช้งานในหลาย ๆ ส่วน เครื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลย เพราะว่าทำราคาออกมาได้ดีมากนะคะ แล้วก็โดยรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมพื้นฐานทั่วไป การใช้งานตัวกล้อง หรือว่าการใช้งานโซเชียลมีเดียก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Redmi สิบ เครื่องนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.